สวัสดีครับผมอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆที่จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับหอมแดงครับซึ่งเชื่อว่าหลายบ้านหลายคนก็ปลูกติดสวนไว้อยู่นะแต่นอกจากจะเป็นส่วนประกอบของเครื่องแกงที่สำคัญเนี่ยบางสวนบางสูตรยังใช้หอมแดงในการ นำมาทำเป็นน้ำหมักสูตรไล่แมลงได้ด้วยเพราะว่าหอมแดงหรือต้นหอมเนี่ยเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นแมลงมากัดกินเลยนะครับโดยเฉพาะหัวของต้นหอมนี่แหละคลิปนี้ใช้สโลแกนว่าทำตามวิธีนี้ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ไม่ค่อยมีโรคและแมลงรบกวนนะครับจากประสบการณ์ตรงนะเพราะว่าปัญหาของโรคพืชเนี่ย มีทุกสวนอยู่แล้วนะครับแต่ใครจะมีแนวทางป้องกันยังไงคลิปนี้ผมจะบอกเทคนิคง่ายๆในการป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราเข้ามาทำลายระบบรากนะครับทำให้พืชผลที่เราปลูกเนี่ยเสียหายวิธีง่ายก็คือนำหอมแดงมาปลูกลงไปโคนต้นครับเทคนิคผมก็คือจะเอาหอมแดงมา สัก หนึ่งถึงสอง หัวนี่แหละต่อต้นนะนำมาตัดปลายออกนิดนึง เสร็จแล้วครับก็นำไปปักลงหลุมอันนี้เป็นหลุมฟักทองที่ปลูกฟักทองไว้แล้วนะครับหยอดเม็ดไว้แล้วประมาณ วันสองวันนี้แหละ ยังไม่งอกก็เอาหอมแดงไปใส่แบบนี้เลยเพราะว่าเพิ่งได้หอมแดงมานะครับ หรือจะปลูกในหลุมฟักทองที่กำลังโตก็ได้นะครับอันนี้ก็กำลังทยอยปลูกผ่านไปไม่นานครับหอมแดงก็จะงอกขึ้นมาเราก็ได้ประโยชน์ทั้งฟักทองแล้วก็ได้กินใบหอมแดงด้วย มันดียังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนหลังนะครับ ตัวนี้ก็คือพริกนะครับพริกนี่ดกมากแล้วก็มีใบเขียวไม่ค่อยมีโรคเชื้อราต่างๆเพราะว่าโคนต้นเนี่ยมันจะมีหอมแดงปลูกอยู่นะครับแล้วหอมแดงเนี่ยมันสามารถป้องกันโรคพืชได้ยังไง หลายคนอาจจะสงสัยนะครับเชื้อราชนิดหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเชื้อราฟูซาเรียม เชื้อราตัวนี้จะมีอยู่ในดินอาศัยในดินสามารถพักตัวในดินได้หลายปีสามารถเข้าทำลายพืชได้หลายชนิดซึ่งจะเข้าสู่ต้นพืชได้หลายทางอย่างเช่นรากนะครับการปลูกหอมแดงเนี่ยหรือกุยช่ายร่วมกับพืชหลักนะครับจะช่วยป้องกันเชื้อราฟิวซาเรียมได้ เพราะในรากหอมแดงเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่มีความสามารถต่อต้านเชื้อราที่ เป็นตัวก่อให้เกิดโรคพืชนั่นเองเพราะฉะนั้นหากเราปลูกพริกปลูกฟักทองโดยเฉพาะพริกกับมะละกอคู่นี้ผมปลูกหอมแดงไว้ตั้งแต่ตอนเอาก้าพริกมาลงนะครับเอาหอมแดงใส่ทีหลัง ปัญหาเรื่องใบจุด อะไรต่างๆก็ไม่มีเชื้อราก็ไม่มีนะครับอีกอย่างผมใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยด้วยแล้วก็ฟักทองเหมือนกันต้นที่ผมปลูกหอมแดง แซมโคนต้นไว้ แมลงก็จะไม่ค่อยมี ไม่ได้บอกว่าไม่มีนะ ไม่ค่อยมีนะครับ ใบยังเขียวสมบูรณ์ และที่สำคัญเนี่ยโรคใบจุดอะไรต่างๆ ก็ไม่มี ซึ่งข้อมูลที่เล่าให้ฟังนี้นะครับ เป็นการทดลองในห้องปฏิบัติการห้องแลบญี่ปุ่น ซึ่งเกษตรกรชาวญี่ปุ่นเนี่ยมีบางช่วงที่เขาจะปลูกหอมแดง ปลูกหอมไว้กับฟักทองนะครับ ซึ่งสามารถป้องกันปัญหาโรคพืชได้เป็นอย่างดี เพราะว่าอย่างที่บอกไปครับในรากหอมแดงเนี่ยมันจะมีกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีความสามารถต่อต้านเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคพืช โดยเฉพาะเชื้อราฟูซาเรียม และที่สำคัญเนี่ยกลิ่นไม่เป็นที่ประสงค์ อาจจะมีสารบางอย่างที่ทำให้แมลงต่างๆเนี่ยไม่กล้าเข้ามาเหมือนกับเราเอามาหมักทำน้ำหมักชีวภาพนั่นแหละ ข้อมูลโดยละเอียดถ้าอยากรู้นะครับให้ไปดูสารคดีดินมีชีวิต ก็จะรู้ว่าคลิปนี้ผมได้ความรู้มาจากสารคดีชุดนั้นนั่นเอง สวัสดีครับ